การันตีจากเรตติ้งในโลกโซเชียลล่าสุดเจมส์ จิรายุแซบสนั่นจอจูบจริงจีน่า ญีนาแฟนๆฟินกลายเป็นกระแส Talk of the Town ที่พูดถึงอยู่ตลอดสำหรับพิศวาสฆาตเกมทางช่อง 3 ผลงานของผู้จัดแหม่มทิติมาสังคาพิทักษ์จากค่าย Feel Good Entertainment จำกัดที่ไม่ว่าจะหยิบจับละครเรื่องไหนก็ปัง การันตีผลงานผ่านมือที่สร้างตำนานมาแล้วนับไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ลีกับนางมาสี่หัวใจแห่งขุนเขา ตอนดวงใจอัคนีสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ตอนคุณชายพุทธิพัฒน์หนึ่งในสวงกลิ่นกาสลองและอื่นๆ เป็นผู้จัดที่สั่งสมประสบการณ์จากเบื้องหน้าสู่เบื้องหลังที่ท็อปฟอร์มอีกคนในวงการบันเทิง เรียกว่าเข้มข้นดราม่าเดือดสำหรับพิศวาสฆาตเกม การประกบคู่กันระหว่างพระเอกมากฝีมือ เจมส์ จิรายุ และนางเอกคุณภาพ จีน่า ญีนา การันตีจากกระแสในโลกโซเชียลและเรตติ้งที่ทะยานขึ้นเรื่อยๆ จนแฟนละครติดหนึบเฝ้าหน้าจอ โดยเฉพาะฉากเข้าพระนาง เรียกว่ามาอ่อยให้หวั่นไหวแล้วก็จากไปทุกที่หยอดกันไปหยอดกันมา เดี๋ยวกอดเดี๋ยวจมูกชน จนคนดูอยากจะหยุมหัวพระนางเจมส์จีน่ากันแล้ว แต่บอกเลยว่าของจริงมาแล้ว เพราะพระเอกเจมส์ จิรายุ เขาจะจูบจริง ไม่ทิ้งให้ต้องเสียอารมณ์กันแล้วจ้า เรื่องมันประทุก็ตรงที่เจติยารับบทโดยจีน่า ญีนา รู้ความจริงเรื่องความสัมพันธ์ของโอม รับบทโดยเจมส์ จิรายุกับมีนา รับบทโดยน้ำหวานภูริตา จึงเรียกมาเคลียร์แต่ไม่รู้ไปเคลียร์กันท่าไหน จีน่าถึงได้อาละวาดทุบจนเจมส์ปัดป้อง สุดท้ายสะบัดมือฟาดหน้าไปทีนึงก่อนจะเดินหนีงานนี้เจมส์ก็ถึงที่สุดแล้ว กระชากแขนจีน่ามาประกบปากประกบจูบแน่น จีน่าที่ดิ้นอยู่แป๊บๆก็หวั่นไหวใจสะท้านสุดท้ายก็นิ่งรับจูบนั้นไว้ พร้อมกับร้องไห้เสียใจที่เจมส์จูบตัวเองทั้งๆที่มีผู้หญิงอีกคนในหัวใจ เจมส์ถึงกับมึนเลือกไม่ถูกเหมือนกัน